กราบสวัสดีมิตรรักแฟนรายการนะครับ วันนี้ผมมาเจอแตนนะครับกำลังผสมพันธุ์กันนะครับ คลิปนี้ผมถ่ายไว้เป็นคลิปที่3แล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ผมก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอนะครับ วิดีโอที่1ที่2นี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมาทำเป็นวิดีโอที่3นะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 3-4 นาทีแล้วที่ผมเห็นนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับที่รักแฟนรายการนะครับ พยายามนะครับ พยายาม ผมเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ นะครับ ต่อแตนนะครับเขามันผสมพันธุ์กันแบบนี้นี่เองนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอขอบคุณมากครับ